ก็อย่างล่าสุดครับ ผมเพิ่งไปมาก็คือมี New York Fashion Week กับ Milan Fashion Week ครับผม
อืมเป็นไง
เราคือเหมือนแบบว่าขาประจำการเดินสายดูแฟชั่นเลยบู
เออ
แล้วช่วงนี้ก็คือแบบว่าเริ่มเริ่มแบบบินเรื่อยๆครับผม
อืมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้นทุกครั้งไหมที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยพอมันต้องได้เห็นคอลเลกชันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นทุกครั้งครับ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ต้องเตรียมตัวเยอะเหมือนกัน อย่างเวลาเราจะไป ผมก็ต้องมีการแบบไปเตรียมตัวตัวเองอย่างเช่นแบบภาษาหรือว่าต้องไปตัดผมหรือว่าก่อนไปก็ต้องรอลุ้นว่าโชว์จะเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
อ่า อันนี้คือตัดตัดผมคือยังไงครับแบบว่าเล็มผมออกให้มันดูเข้ากับลุคอะไรอย่างงี้ที่เราจะที่เราดีไซน์ไปใช่ปะ
ใช่ครับ ก็เราก็ต้องมีการแบบทำการบ้านแล้วก็แบบดีไซน์ไปด้วยครับ
อันนี้คือตัดผมทุกครั้งเลยเหรอครับหมายถึงว่าเอาออกนิดนึงอะไรอย่างงี้หรอปะประมาณนั้นปะ
อ๋อถ้าถ้าตัดผมใช่ไหมครับ ก็มีแบบเล็มๆให้เข้าทรงหรือว่ามีทำสีผมนิดหน่อยครับ
เออ อ๋อ
มันยากไหม
แล้วแต่ละเออ
แต่ละแต่ละครั้งที่เราจะไปแต่ละครั้งเราเราทำกันบ้านยาก
เออ เพราะคนก็จะต้องดูแหละเอาวันนี้ลุคบูมาในจะมาในลุคไหนนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมว่าสนุกมากกว่าครับ เหมือนกับว่าการไปแต่ละครั้งคือการเราที่เราใส่ขอโทษครับ การที่เราใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็จะได้ลองลุคใหม่ๆ ลองใส่เสื้อผ้าใหม่ๆ แล้วก็ลองดูก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ
แล้วตัวบูมีส่วนช่วยไหมกับว่าในการแบบว่าเออแบบผมชอบสไตล์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมีส่วนช่วยแบบออกแบบความคิดหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับ
ผมเหรอครับ ก็มีเหมือนกันครับจริงๆก็จะปรึกษากับพี่ๆพี่ช่างแต่งหน้าพี่ช่างทำผมแล้วก็ผู้จัดการครับ
ครับ แล้วกลัวกดดันนะเพราะว่าหลายคนมันก็คาดหวังเนอะว่าต้องมีการเปรียบเทียบเออคนนี้ลุคอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างไหมสำหรับตัวเราเราโดนไหม
จริงๆผมไม่ได้ไม่ได้กดดันนะครับ อย่างอย่างเวลาผมไปอะไรเงี้ย ผมก็พยายามแบบทำ
ทำกันบ้าน
ทำทำทำการบ้านแล้วก็ทำทำหน้าที่ของเราให้มันดีที่สุดแค่นั้นเลยครับ
แต่ก็โดนชมตลอดสำหรับตัวเราก็ยังไม่มีข้อบกพร่องนะตอนนี้
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เออก็มีคนเข้ามาชมเข้ามาเข้ามาชมอยู่ตลอด
ต้องต้องถามพี่ๆว่าว่ายังไงว่าคิดว่า
ไม่ไม่
คอมเมนต์
ยังไง
คนแบบคนยกเป็นแบบหน้าตาของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ
โอ้ย โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเขินนะเนี่ย
เขินเขินเขินเออ
เขินไหมสำหรับคำนี้
<laughs> ก็เขินนะครับ
เออ
ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
เพราะตอนนี้ผมเขินอยู่แล้วมีตอนนี้มี plan จะไปที่ไหนอีกไหมครับณตอนนี้
<laughs> ณตอนนี้ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวจะมีบินเหมือนกันครับ
ไป
ก็อยากให้แฟนๆรอติดตามครับผม
อันนี้ไปเก็บเป็นความลับก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าประเทศใกล้ๆเดิมที่เราไปบ้างหรือว่ายังไง
ก็เป็นประเทศที่เคยไปแล้วก็อาจจะมีไม่เคยไปด้วยครับ
เออ
ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
หลายๆคนดูลุคเราแล้วหลายคนก็จะบอกโฟกัสที่ว่าเออเราได้ไปกระทบหลายคนดังบ้างไปเจอคนดังบ้างความรู้สึกมันตื่นเต้นกว่าที่อยู่เมืองไทยไหมครับ
โอ้ยจริงๆผมว่าก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าแบบเวลาเราไปเจอคือเหมือนกับเราดูผลงานเขาอะไรเงี้ยครับพี่ๆเขาติดตามผลงานเขาแล้วพอเราไปเจอก็รู้สึกว่า ได้เจอได้เจอไอดอลที่เราติดตามได้เจอแบบ
เออ อย่างล่าสุดเราข้างใคร
ที่เรารู้จักอย่างเงี้ยครับ
ที่เราไปเจอใครแล้วเรารู้สึกว่าอีกคิดในใจอะไรเงี้ยมีปะ
ล่าสุดเหรอครับ
อืม
อย่างไป fashion week จริงๆ คือเจอเยอะมากเลยนะครับพี่เจอทั้งแบบ
อืม คนดังที่
ใช่ครับพี่จองอูพี่เสี่ยวจ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแต่ว่าก็อืม อืม
หรือว่า
อย่างจองอู
ครับ
อย่างจองอูก็คือเหมือนได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงกันบ้างคะ
ใช่ครับ
เข้าไปทักทายปะ
ก็มีทักทายกันครับผม say hi
เซฮายเขาพูด ว่าไงบ้างเขาพูดว่าไงเขาจำเราได้ไหม
เขาพูดว่ายังไงก็เขาจำได้ครับเขาจำได้เพราะว่าผมก็บอกอยู่ว่าเนี่ยเราเจอกันที่แบบคอนเสิร์ตนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าเราไปเชียร์เขาที่คอนเสิร์ต
อ๋อใช่ครับ มีเคยไป
อืม
ไปไปไปเชียร์เขาไป support เขาที่คอนเสิร์ตของ เอ็น ซี ที ครับ
อืม
อ่ะอย่างล่าสุดค่ะไปนี่พี่เตนเต้นมาเป็นยังไงบ้างคะ
ไปดู
เต้นแฟนคอนเต้นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ตั้งใจไป support อยู่แล้วครับผม แล้วก็เป็นทางเอ่อพี่พี่ เอส เอ็ม True Thailand ก็แบบชวนมาว่าให้ไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็ตั้งใจที่จะไปแบบสนับสนุนแล้วก็ไป support พี่เขาอยู่แล้วครับ
ตื่นเต้นแทนเขาไหมครับเพราะมันเป็นแบบรูปแบบใหญ่ครั้งแรกของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ดีใจแทนแทนพี่พี่พี่เต็นครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบแฟนๆพี่เขาแบบรักพี่เขามาก ก็แบบ
อืม
ภูมิใจครับ
อืม
อยากถามนิดนึงล่าสุดมีลงคลิปแบบเหมือนเพิ่งตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายอดวิวยอดคนกดไลค์แบบเกือบล้านแล้วอะมันเกินไปไหมลูก
อ๋อ
เออ
ที่ว่าพิงเสาใช่ไหมครับเอ่อ
เออเสื้อขาวพิงสาวลูกยังไง
ก็
เออ
ผมก็ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เหมือนกันก็ แบบว่าดีใจที่แบบทุกคนชอบครับ ชอบไหมครับ
อ๋อ
ครับ
ได้เห็นได้เห็นยอดไลค์ไหมว่ามันโอ้โหมันมันหลักมันอีกนิดนึงหลักล้านละ
เห็นเห็นเหมือนกันครับ
อืมอืมมันเกินไหมมันเกินมันเกินที่เราคิดไปไหมเพราะว่าแบบ
ไม่รู้ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ก็เกินเกินที่ผมคิดไว้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมแบบทำกับ พี่ช่างแต่งหน้าพี่ช่างผมอยู่ของผมอยู่แล้ว แล้วก็แบบก็ลงแบบ เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบนี้จะปล่อยมาอีกคลิปอีกไหมคะ
จะทำคลิปแบบนี้บ่อยๆไหมเออ
ก็อยากดูไหมครับ
เออ
เออก็ต้องอยากดูแหละ
เอ่อ <laughs> ต้องรอติดตามต้องรอติดตามครับ
<laughs> แล้วอยากดูอยู่แล้ว
คาดหวังไหมคาดหวังกี่ล้านคาดหวังกี่ล้าน
เออ
ตอนนี้จะล้านแล้วอะ
อีกนิดนึงจะล้านละ
ก็ ก็ขอแบบว่าอยากให้ขึ้นไปเรื่อยๆก็ดีครับผม
ถ้าขึ้นหลักล้านจะมีอะไรพิเศษแบบมีคลิปที่สองที่สามตามมาไหมลูก
Exclusive กว่านี้
ก็ถ้าขึ้นหลัก ก็ไม่แน่ครับ
อืม
ก็จะมีพิเศษมาให้ทุกคนดู
เออพูดแล้วนะ
เรารู้สึกยังไงขยับตัวนี้ขยับตัวหน่อยก็เป็นกระแสในทาง
<laughs>
เออ
ที่ทางที่ดีตลอดเลย
ทางที่ดี
เออ
โอ้ยจริงๆก็ ก็ก็ดีใจครับจริงๆก็ดีใจก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่าเอ็นดูแล้วก็แบบว่าคอยติดตามครับผมก็
แล้วเราหวดเหรอต้อง create ให้มากกว่าเดิมไหมเพราะคนคาดหวังเยอะ
เออ
หมายถึงว่า
คน
เราเออเราต้อง create ให้มัน
create คลิปใหม่ๆอะไรเงี้ย
ดูแปลกดูเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ไหม
อืมจริงๆผมว่าการ create ก็อาจจะอยู่ที่แบบลุคลุคลุควันนั้นที่เราแต่งตัวด้วยว่าเราจะทำยังไงดีหรือว่าคิดขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก็ต้องไปติดตาม
ก็พยายาม create เรื่อยๆอยู่ครับ
เออ